สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมิ้งค์เซอร์วิสนะครับ วันนี้เป็นอะไหล่ Toyota Corolla Ae E E หนึ่งร้อยถึงหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ สามห่วง วันนี้มีไฟไฟหน้าโคมเพชรดำ มุมเพชรดำ แล้วก็โคมเพชรดำมุมส้ม แล้วก็มีโคมเพชรขาว มุมเพชรขาว แล้วก็โคมเพชรขาวมุมส้ม ใครสนใจสินค้าชิ้นไหนตัวไหนสอบถามได้เลยครับ ฝากระโปรงหน้ากันชนหน้า แล้วก็กระจังหน้าตะข่ายดำ นี่นะ สนใจสอบถามราคากันได้เลยครับ หรือจะโทรมาที่ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง นะครับ วันนี้ขอแจ้งลูกค้านิดนึงนะครับสำหรับราคากันชนหน้าสามห่วง วันนี้ ราคาปรับขึ้นอีกหนึ่งร้อยบาท ปกติราคาเก้าร้อยบาท วันนี้ปรับราคาขึ้นเป็นชิ้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ค่าขนส่งเหมือนเดิม ค่าขนส่งชิ้นละสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับ แต่ราคาขอปรับขึ้นนิดนึง อะไรตอนนี้ราคาไม่แน่นอนเลยนะครับ ขึ้นทุกวันเลย นี่ แต่โคมไฟหน้ายังราคาเดิมนะครับ ฝากระโปรงหน้าราคา สองพันสามร้อย บาทยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ เป็นงานดิบเนาะ งานดิบงานเทียบแท้ ใครสนใจชุดไหนชิ้นไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลย ฝากระโปรงหน้ากันชนหน้าไฟหน้าแล้วก็กระจังหน้าตาข่ายดำ กระจังหน้าตาข่ายดำชิ้นละเก้าร้อยห้าสิบบาท อ่าวันนี้ไลฟ์สดเร็วไปเร็วเลย แล้วก็โคมเพชรขาวมุมเพชรขาวตัวนี้เป็นงานจีน ที วาย เจ นะ งานจีน ที วาย เจ ชุดละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โคมเพชรขาวมุมส้ม งานจีน ที วาย เจ เหมือนกัน ชุดละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่าถ้าใครสนใจเฉพาะไฟมุมส้มคู่ละหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท โคมเพชรดำมุมเพชรดำ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็โคมเพชรดำมุมส้ม ชุดละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท กันชนหน้า รุ่นไฟในกันชนยาวนะตัวนี้ สามห่วง ใครที่ใส่ไฟ ใครที่ใส่รุ่นไฟสั้นอยู่อยากจะเปลี่ยนเป็นกันชนรุ่นไฟยาวได้เลยนะ เอาไปใส่แทนกันได้เลย ชิ้นละ หนึ่งพัน บาท ค่าขนส่ง สามร้อยห้าสิบ บาท นี่ ฝากระโปรงหน้าชิ้นละ สองพันสามร้อย บาทยังไม่รวมค่าขนส่งนะจ๊ะพี่จ๋า ค่าขนส่งจ่ายตอนรับของ อ่าวันนี้ ไลฟ์สดเท่านี้นะจ๊ะพี่จ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจมิ้งเซอร์วิสแล้วก็ช่อง YouTube มิ้งเซอร์วิสด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าอย่าลืมนะจ๊ะพี่จ๋า ผ่อนได้นะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับคนละครึ่งใครที่สนใจสินค้าต้องการอยากจะสแกนคนละครึ่ง สแกนครบจำนวนแล้วรับของได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าตอนนี้มีคนสแกนครบไปแล้วนะ หลายคนแล้วด้วย ใครสนใจ inbox มาได้เลย วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าบ๊ายบาย